一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
ข้าขอเตือนไว้ก่อน อย่าฉวยโอกาสล่วงเกินข้าอีกนะ
ข้า ท่านอย่าล้อเล่นใครจะล่วงเกินท่านข้ากล้าล่วงเกินท่านที่ไหนอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะข้าล่วงเกินท่านตอนไหนท่านอย่าพูดเหลวไหล
ถือว่าข้าไม่ได้พูดกันแล้วกัน เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้า
เรื่องวันนี้ข้าไม่เอาผิดเจ้าก็ได้ แต่เรื่องที่เราสองคนมาพบกันที่นี่นะเจ้าอย่าบอกใครโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นข้าจะลงโทษให้เจ้าคัดกฎของสำนัก
ซือเย่ ข้าเป็นสตรีในห้องหอจะบอกผู้อื่นได้ยังไงกันชายโสดหญิงโสดอยู่ในห้องเพียงลำพัง เอ๊ะท่านพูดเหมือนกับว่าข้า
เฮ้ย
เออ เละเทะ
เจ้านี่มันชอบก่อเรื่องจริงๆอะ
ข้าจะไปรู้ได้ยังไงข้าขยับนิดเดียวโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก็ล้มอีกหรอก
เกือบแล้ว
อืมอยู่นิ่งๆเป็นไหม
เออ ฮะซือเย่ ดูสิ
ดูอะไรอ่ะ
เฮ้ย ดูนี่
นี่คืออะไร
ถั่วงอก
ถั่วงอกอะไรอ่ะ
ถั่วงอกที่ข้าทำวันนั้น
แล้วทำไมไม่รีบพูดล่ะ
ข้าพูดไปนานแล้ว
จะมีผ้าเช็ดหน้าไหม
เออ
เอาปิ่นปักผมของเจ้ามาให้ข้า
อ๋อ อืม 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 อ๋อของนี่มีพิษเหรอ
ต้องรอตรวจสอบก่อน
เรื่องนี้ชักช้าไม่ได้พวกเรารีบนำหลักฐานออกไป ไปเถอะ ฮะ ฮะ เฮ้ยอะไรกัน ประตูเปิดไม่ออกแล้วใครก็ได้
ไม่มีประโยชน์หรอก ประตูเนี่ยใส่กลอนจากด้านนอกนะ เว้นแต่ว่าจะมีคนมาช่วย ไม่เช่นนั้นคืนนี้ เราคงจะแข็งตายอยู่ที่นี่ละ
แข็งตาย